สวัสดีค่ะคุณต้องรักคุณมหาสมุทร
สวัสดีครับผมต้องรักครับ
สวัสดีครับมาสมุทรครับนี่
เออ
เป็นไง official teaser เปิดให้ดูแล้ว
ใจเต้น
มันแซ่บมากนะพี่พีท
มันเป็นตาแซ่บมันเป็นตาละมุนตุ้นไปหมด
<laughs> ใช่แล้วเราภูมิใจมากเราที่เราจริงๆเราได้ดูไปแค่ครั้งเดียวเองเพราะว่าเรา
ใช่ครับ
reaction กันเมื่อวานแต่ว่าวันนี้คือการแบบดูแบบเก็บ detail อีกรอบแล้วรู้สึกว่า
ใช่
มันครบรสอ่ะ
ใช
มันดีมันเป็น
่
trailer ที่ครบรสมากบางซีนเนี่ยไม่คิดว่าพี่เมย์จะเอามาใส่แต่พี่เมย์ก็ใส่มาใน
ใช่
trailer ด้วย
แล้วเหมือนระหว่างดูไปก็คือมีเสียงแบบจากพี่ๆแฟนคลับกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดมันเลยทำให้แบบเราตื่นเต้นแล้วก็ตกแบบดีใจไปด้วยครับดีใจ
ดีใจใช่
อย่าว่าพี่แฟนคลับกีเลยพี่ก็กี
ที่แบบว่าเห็นว่าทุกคนชอบ
สนุกไหมครับ
<laughs>
สนุกค่ะเล่นเป็นตัวเองนะคะปอน
ไม่จริงไม่จริง
คุณเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นคุณเลยอะตอนเวลาตามตื้อแบบเขาอะ
ใช
มันมีความค่ล้ายมันมีความคล้ายคลึงด้วยที่จริงอ่ะตอนวันที่อ่าน character มหาสมุทรรู้สึกว่าไอ้นี่มันเหมือนเราจังเลยวะอะไรเงี้ยเขา
เออเพราะว่าทุกวันนี้เราก็ตามจีบเขาอยู่นะ
อืมยังเป็นมหาสมุทรอยู่ยังไม่ออกยังไม่ออกเออ
<laughs> อ่า ใช่แต่ว่าชอบมากชอบ character นี้มากเป็น character ที่เราอีกหนึ่ง character ที่จะจำไปตลอดเลย
ระหว่าง character กับเขาเราชอบใครมากกว่า
เชื่อชอบ
ขอเลิก character ละกัน <laughs> เอาชอบพี่
เอาพี่พี
อ่ะ
พีก็ได้พี่พี
ทยังไงละกันเนี่ย
ลองถามใหม่
อ้าว
ระหว่าง character กับต้องรักชอบใครมากกว่ากัน
อันนี้เลือกยากกว่าเดิมอีก
เออ
ชอบต้องรักแล้วกันนะ
อ่ะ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 
ต้องรักแซบเขาสายเปย์เราจะได้สบาย
เออเอาพี่พีเป็นยังไงบ้าง
อื ม จริงๆพอเขาบอกว่าเขาเป็นตัวเองผมรู้สึกว่าผมเชื่อเพราะว่าแต่ละคิวที่ได้เข้าซีนกับเขาอะครับเขาดูสนุกมากกับการถ่ายซีรีส์เรื่องนี้แต่มันดูเป็นตัวเองจริงส่วนผมก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้กลับมาแล้วก็มีผลงานเรื่องใหม่ให้ทุกคนได้ชมอีกครั้งหนึ่ง
เออ
อืม
ถามหน่อยโควต้าในกองมันยังมีอยู่หรือเปล่าแต่ว่าพี่เห็นเบื้องหลังอะมันจะไม่เหลือโควต้าแล้วนะพี่พีชช่วงหลังๆอะ
ตอนแรกมันก็มีแหละครับบัตรออกกองผมขอใช้การ์ดออกกองแต่พออยู่ๆไป บอกเองเลยว่าการ์ดออกกองมันไม่มีอยู่จริง
ใช่มันไม่มีอยู่จริงพี่พีชเราต้องเรียกร้องสิทธิแล้วนะวันนี้มาให้เพื่อเรียกร้อง
มันไม่เคยมีอยู่จริงอยู่แล้ว ใช่
มันเป็นแค่เรื่องมายาครับทุกคน
นี่
ผมแค่บอกเป็นเพื่อข้ออ้างสุดท้ายแล้วถ้าผมอยากจะอ้อนพี่พีทผมก็ต้องได้อ้อนครับ
ใช่สุดท้ายแล้วพอออกกองจบไปแล้วใช่ไหมครับการ์ดออกกองหมดไปก็จะมีการ์ดใบใหม่วนกลับมาอีกอยู่ดี
คิดถึงไงไม่เจอกันนานอ่ะ
ใช่ผมคิดถึง
มันยังไงอะฟอร์ดมันตลอดเวลาเล่ยอะพวกพี่แบบงงม
ใช
เอ
าก
มันบางทีมันเราก็ต้องการความอบอุ่นจากพี่ไงใช่
อ อืมชอบกอด
มอสได้ไหม
ฮะ
ไม่มันไม่เหมือนกันมันคนละ feeling เราไปอยู่โหไปอยู่ด้วยกันเกาะด้วยเกาะเป็นเดือนเดือนมันแบบมันผูกพัน
เออ
อ่าหนึ่งเดือนไปอยู่เกาะด้วยกันมาเป็นไงบ้างขอเรื่องเมาส์หนึ่งเรื่องจากฟอร์ดไปเลย
อืม โห
จากผมเหรอ พี่พีทเนี่ยเป็นแหล่งรวมสัตว์ ทุกอย่างสัตว์ทุกอย่างไปหาพี่พีทคือด้วยความห้องเราใกล้กันมากคือนอนแยกเพราะว่าอยากพักผ่อนแบบ
ใช่ใช่ครับ
ห้องผมกับห้องพีทอยู่ใกล้มากห้องผมสัตว์ไม่มาหาเลยห้องเขาสัตว์ไปหาบ่อยมากตุ๊กแกจิ้งจกไก่โอ้ทุกอย่าง
เจอบ่อยมาก ไก่แมวด้วงหมาผีเสื้อแมงมาหมดเลยครับมาทุกวันวันละหนึ่ง
ใช่ จุดรวมสัตว์แต่เราก็บอกว่าเออก็มานอนด้วยกันน้องผมไม่มีสัตว์ก็ไม่ยอมมา
อ่าใช่
อันนี้คือเราไปปล่อยใกล้ๆห้องเขาหรือเปล่า
จ้ะคุณรู้สิ
<laughs>
อันนี้มันแผนหรือเปล่าพี่พีได้ไงเนี่ย
อืมไม่ใช่นะครับผมถ่ายแบบอยากจะอัปเดตทุกคนไงแต่เขาบอกว่าจริงๆมาหาห้องผมได้นะถ้าเกิดเขาอยากมาช่วยเราจริงๆก็เขาแค่เดินมาก็ได้เขาไม่ได้เดินมา
ใช่ เขาเปิดทาง
เราเขาปัญหาแต่เราพลาดแล้วนะเพราะว่ามันเลยมาแล้วก่อน
อ่ะ มันเลยมาแล้ว
จริงทุกคน
มันหมดโอกาสนั้นแล้ว
<laughs>
คุณต้องหาโอกาสใหม่เรื่อยๆ
เสียใจเลยอ่ะ
อืม
เนาะ
เออ
เสียใจเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะเราก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่อีกยาวนะอืม
อ่ะพี่พีทเอายังไงเนี่ยตกลงพี่ต้องเข้าข้าง
<laughs> ครับ
ตอนนี้พี่ต้องเข้าข้างใครแล้ว
ทั้งคู่เข้าข้างทั้ง
อ่า
อ๋อต้องเป็นหม่ามีทั้ง
คู่
ก็ไม่
ใช
คู่
มามีทั้งค่
มันู่มีทั้งคู่
แต่บอกว่าตอนอยู่กองแบบเราทำงานหนักมากครับจริงๆเราอยู่กัน20วันอ่ะเราวันพักมันน้อยมากเพราะว่าด้วยอุบัติเหตุบางอย่างทำให้แบบมันไม่มีเวลาพักอ่ะมีรูทหนึ่งเราออกกองกันแบบ8วันติดต่อกันเลยอ่ะ6 โมงเช้าถึง4ทุ่ม6โมงเช้าถึง4ทุ่ม8วันเป็นรูทนั้นแบบ
ใช่ อืม
ตลอดมันเหนื่อยมากทุกคนก็แบบพักตุย
ใช่ครับ
เดี๋ยวแฟนๆจะได้ชมแล้วไหนอ้อนหน่อยสิอ้อนไม่เจอกันนานไหนโชว์พลังเบบีอ้อนหม่ามีหน่อยสิ
พี่พี่เบบี้ซีทุกคนคร
ครั
บั
บ
ซีรีส์เรื่องใหม่ของเราออกแล้วนะครับ ก็ขอฝากต้องรักมหาสมุทรด้วยนะครับ
ครับผมก็มามีทุกคนเจียเจีย มามีเบบีทุกคนเลยครับก็ขอฝากด้วยต้องละหมาดสมุทรเนี่ยพวกเราทุกคนตั้งใจมากๆเลยครับฝากทุกๆคนช่วยแชร์ต่อไปด้วยนะครับ
อ่า คิดไหมว่าถ้ามันแบบว่าเทรนด์อันดับหนึ่งเลยตั้งแต่ EP 1เนี่ยเราจะมีอะไรให้แฟน
นะมาแล้วเกิดการบนขึ้นมา
มา รอบ รอบที่แล้วยอดฟอล1 ล้านเรามีคลิป vlog ให้ อืม
ถ้า EP 1เราขึ้นเทรนอันดับ1เราให้อะไรดีพี่พีท จัดสคริปต์ไหม
เรา
มีแต่ใจเดี๋ยวเอาไงดี
แต่ เราแบบเราไม่ต้องมีหนึ่งคอนเทนต์ให้ทุกคนสิ
อ่ะเป็นคอนเทนต์พิเศษจากพวกเราสองคน
เสียสละก่อนเราต้องเสียสละ
ต้องเสียสละ
ให้พี่พีทหอมแก้ม
ผมยอมก็ได้ครับมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างหนักใจแต่ ผมยอมให้ทุกคนก็ได้ครับอุ้ยตกใจ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริง
พี่สติโอ้โหสวัสดีครับ
ผมยอมให้ทุกคนก็ได้ครับเอาเป็นว่า ถ้า EP 1ขึ้นเทรนด์อันดับ1เดี๋ยวพวกผมจะทำคอนเทนต์พิเศษให้ทุกคนแต่ยังไม่บอกแต่ตอนนั้นเดี๋ยวหาให้ต้องมี1คอนเทนต์1คลิปคอนเทนต์ให้กับทุกคน
ใช่ครับไปเที่ยวสวนสนุกแล้วทำกับข้าวแล้วเราจะหาคอนเทนต์ใหม่
ใช่ ใช่เดี๋ยวหาให้แต่ตอนนี้ยังไม่ออกแต่มีแน่ๆถ้า
ใช่ <laughs>
EP 1ขึ้นเทรนด์อันดับ1ครับ
ใช่ครับ
เออถ้าติดเทรนโลกมันต้อง double ขึ้นอีก
โอ้
ได้เลย
ไหว้ก่อนเลยไหว้ก่อนเลยครับ
พี่อาบอกเบอร์ตัง
<laughs>
ก็เราเสียสละตัวไงเสียสละตัวเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแบบคอนเทนต์น่ารักน่ารักจัดการให้ได้เราสองคนหัวแล่นมากตอนนี้
เราไป เออ รอไว้รอเลยแฟน
ครับผมฝากทุกคนด้วยนะครับก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับต้องรักมหาสมุทรนะครับ
ใช่ครับ
loveseatheseries ครับ on air ทุกวันอาทิตย์เริ่มตอนแรกวันที่9มิถุนายนนี้นะครับทางช่อง GMM 25เวลา 4 ทุ่มครึ่งครับ
และสามารถดูออนไลน์เวอร์ชัน uncut นะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งได้ที่แอป iQIYI และเว็บ iq.com ครับผม
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
บ๊ายบาย